ไหมครับ ที่ทั้งห้องเงียบหมดแล้วเราเล่น Facebook พอเลื่อนผ่านวิดีโอมันก็เสียงดังขึ้นมาเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Seemywish นะครับ หลังห้องอบรมวันนี้เราจะมาดูกันเรื่อง เวลาเลื่อนผ่าน New Feed Facebook แล้วอยู่ดีๆ พอเลื่อนผ่านคลิปวิดีโอเสียงมันก็ดังขึ้นมา แก้ไขยังไงดีไปดูกันครับ นี่คือหน้าจอ Facebook ครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะค่อยๆเลื่อน New Feed ไปเรื่อยๆนะครับ
เจ้าราวแขวนตัวกูเนี่ยต้องติดตั้งตามแบบที่เขาให้มาเลยใช่ไห
เห็นไหมครับ พอเลื่อนผ่านวิดีโอปุ๊บ
มบอกได้เลยนะครับว่า
ก็จะมีเสียงดังขึ้นมาทันที นี่คือปัญหาของหลายๆ คนที่ไม่รู้จะไปปิดยังไงบางทีก็ทำให้ใช้คำว่าเขินอายกับเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างว่า เอ๊ะทำไมเธอเล่นโทรศัพท์ตอนที่เรากำลังทำกิจกรรมบางอย่างอยู่ วันนี้จะมาสอนวิธีตั้งค่าปิดหรือเปิดสิ่งนี้ครับ วิธีการนะครับ ขั้นแรกครับ มุมบนขวาครับ ไปที่ขีด3ขีดตรงนี้ครับ มุมบนขวาของหน้าจอ จากนั้นเลื่อนครับ เลื่อน ลองเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เลื่อนหาคำว่าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ จะอยู่ด้านล่างสุดๆ เกือบสุดเลยครับ คลิกเข้าไป1ที จะมีเมนูย่อยโผล่ขึ้นมานะครับ ให้ไปที่คำว่าตั้งค่าครับ พอเข้ามาตั้งค่าเรียบร้อยแล้วลองเลื่อนครับ เลื่อนหาคำคำนี้ครับ คำว่าสื่อครับ สื่อ สัญลักษณ์เป็นรูปคล้ายๆตัวเล่นวิดีโอแบบนี้ครับ สื่อ กดเข้าไปดูครับ ในเมนูนี้ครับ เราจะเห็นตรงนี้ครับ คำว่าเล่นอัตโนมัติครับ หลายคนอาจจะติ๊กช่องที่1ก็คือใช้อินเทอร์เน็ตมือถือและ Wi-Fi YouTube Facebook จะเล่นวิดีโออัตโนมัติ ถ้าเราติ๊กช่องที่1 ช่องที่2คือถ้าเราต่อ Wi-Fi Facebook ถึงจะเล่นวิดีโออัตโนมัติให้ หรือถ้าเราไม่อยากให้เล่นอัตโนมัติเลยก็ติ๊กช่องที่3 ก็คือเวลาเราเลื่อนผ่านวิดีโอ ผมติ๊กช่องที่3นะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูให้ แล้วผมจะเลื่อนผ่านคลิปเดิมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่เล่นแล้วครับ เงียบเลยครับ นี่คือวิธีการปิดนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าไปขีด3ขีด มาเลื่อนหาคำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัว คลิกเข้าไป ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นกดตั้งค่า ในตรงสักครู่นี้คำว่าสื่อนะครับ สื่อที่พูดถึง นอกจากตั้งค่าการเล่นวิดีโอครับ เราสามารถปรับตั้งค่าอื่นๆได้ เช่นครับ เช่น ตัวแรกครับ ปรับวิดีโอให้เข้ากับสภาพเครือข่าย คือถ้าเน็ตแรงวิดีโอก็จะเล่นภาพคมชัด ถ้าเน็ตเราไม่ดีวิดีโอก็จะใช้คำว่าความคมชัดก็จะลดลง ก็จะปรับให้อัตโนมัติ ก็ติ๊กตรงนี้ไว้ หรืออันที่2 ถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ตที่เป็นอินเทอร์เน็ตที่นับจำนวนว่าเราใช้เยอะหรือใช้น้อยใช้เยอะเสียตังค์เยอะใช้น้อยเสียตังค์น้อยแบบเป็นแพ็กเกจเป็นเมกอะไรแบบนี้ อาจจะติ๊กอันที่2ก็คือ เรากำหนดไปเลยว่าไม่ต้องเล่นวิดีโอละเอียดมาก มันจะลดค่าอินเทอร์เน็ตของเราได้บ้าง ถ้าเราคิดแบบเป็นเมกที่เราใช้ไปนะครับ ตามจำนวนที่เราใช้ หรือนอกจากนั้นครับ เราสามารถให้มันเล่นวิดีโอได้ครับ แต่ไม่ต้องเปิดเสียงเราก็ทำได้ครับ ก็คือติ๊กเล่นวิดีโอแล้วก็ไม่ต้องเปิดเสียงแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ผมชอบแบบไม่ต้องเล่นเลยดีกว่านะครับ และด้านล่างครับ ก็เป็นการตั้งค่าต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหวของภาพสามมิติต่างๆ เปิดลิงก์ภายนอกได้หรือไม่ เสียงในแอปมีไหม นี่ก็เป็นการตั้งค่าหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ตั้งค่าในการเล่นสื่อต่างๆ ที่โผล่ขึ้นมาใน New Feed ของเรานะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Seemywish ด้วยนะครับ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่อัปเดตให้ในทุกๆวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ